สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสุ่มชุดพี่ไปร์ท SPD No หนึ่งกันนะคะ ว้าว ตื่นเต้นมากเลย หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะ มาแล้วมาแล้ว ดูสิทุกคนชุดพี่ไปร์ทสุดเท่ มาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะหมดไปกี่เพชรกันนะ และนี่เลย กล่องสุ่มชุดพี่ไปร์ท SPD ผู้ให้ number one ในใจของทุกคน บอกเลยว่าฉันชอบชุดนี้มากก่อ เหมือนชุดซูเปอร์ฮีโร่เลยอะ ก่อนอื่นเราไปดูของรางวัลในกล่องกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ ว้าว มีแต่ของสุด rare ทั้งนั้นเลย อันแรก เยื่อตกปลา อันที่สองรองเท้าลด cooldown อันที่สามนาฬิกาเบนเทนสุดเท่ และอันที่สี่เดี๋ยวนะ มันคือ Robux หรอ แปลกแต่เท่อะเอาล่ะ เริ่มสุ่มครั้งแรกเลย หนึ่งร้อย เพชร จัดไป อ่า ได้แต่ของธรรมดา เริ่มใหม่อีกครั้ง let's go ได้อยู่ได้อยู่ มาเลย จงออกมา อีกสักรอบ อ่า ได้ แปดร้อย Robux เดี๋ยวนะ เอาไปแลกอะไรได้บ้างเนี่ย สุดยอด จัดไปต่อ อ่า มาแล้ว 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 ชุดพี่ไบรท์ SPD สุดเท่มาแล้ว ว้าว แต่เดี๋ยวนะ ทำไมเพชรฉันลดเลยอะแปลกจัง ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้ช่อง OKYUFF ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะให้เราสุ่มชุดของใครอีก คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ I love you all แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฟิว